หญิงสาวกลุ้มหวั่นชวดเงินลอตเตอรี่ 814 ล้านบาท ถูกเต็มๆ แต่หวยโดนเครื่องซักผ้าปั่นเละ หญิงถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ 814 ล้านบาท เศร้าใจไม่ได้ไปขึ้นเงิน เพราะลืมเอาออกจากกางเกง เผลอซักจนเครื่องซักผ้าปั่นเละ หลักฐานมีว่าซื้อจริงแต่จะได้เงินไหมอีกเรื่องนึง วันที่ 14 พฤษภาคม 64 สำนักข่าว AP รายงานเหตุการณ์ของหญิงรายหนึ่ง ซึ่งเข้าใกล้การเป็นเศรษฐีใหม่ หลังถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ มูลค่ากว่า 814 ล้านบาท แต่ความฝันต้องพังทลายเพราะเครื่องซักผ้าปั่นได้ดีเกินไป เหตุการณ์เกิดขึ้นที่รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา กับรางวัลลอตเตอรี่ท้องถิ่นชื่อว่าซุปเปอร์ลอตโต้พลัส โดยระบบนั้นทราบว่ามีผู้ถูกรางวัล 26 ล้านเหรียญ ราว 814 ล้านบาท งวด 14 พฤศจิกายน 2563 ซื้อจากร้านสะดวกซื้อ แอโค AMPM ในเมืองนอร์วอล์ก ชายเมืองลอสแอนเจลิส แต่เจ้าตัวก็ยังไม่มาขึ้นเงินเสียทีเวลาล่วงเลยมาถึงเส้นตาย สัปดาห์สุดท้ายที่เปิดให้ขึ้นรางวัล ก็ยังไร้วี่แววผู้โชคดีรายนี้มาปรากฏตัว ด้านพนักงานร้านสะดวกซื้อได้เบาะแสกับเรื่องนี้ว่า มีหญิงรายหนึ่งมาที่ร้านวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา ถามกับพนักงานในร้านค้าว่า เธอเอาสลากที่ถูกรางวัลไว้ในกระเป๋ากางเกงก่อนจะเผลอเอากางเกงไปซักที่เครื่องซักผ้า รู้อีกทีสลากนั้นก็โดนปั่นจนละเอียดไปแล้ว ซึ่งจากภาพวงจรปิดก็ยืนยันตรงกันว่าลูกค้ารายนี้คือคนที่ซื้อสลากดังกล่าวไปจริง และเธอเองก็เป็นลูกค้าประจำที่รู้จักกับพนักงานหลายคนในร้านอีกด้วย เกี่ยวกับเรื่องนี้โฆษกกองสลากแคลิฟอร์เนียเผยว่าตอนนี้ทางร้านส่งภาพจากกล้องวงจรปิดให้กับเจ้าหน้าที่แล้ว ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนสืบสวน ส่วนเรื่องกฎการขึ้นรางวัล ผู้ที่ถูกรางวัลจะต้องยื่นขอรับเงินรางวัลตามระบบ กรณีที่ทำสลากหาย จะต้องมีหลักฐานว่าเป็นเจ้าของสลากตัวจริง เช่นรูปถ่ายสลาก ทั้งด้านหน้าและหลังเป็นต้น สำหรับสลากที่ถูกรางวัลคือหมายเลข 23 36 12 31 13 และเบอร์เมกาคือเลข 10 โดยเงินรางวัล 26 ล้านเหรียญดังกล่าว ผู้ถูกรางวัลสามารถเลือกรับแบบก้อนใหญ่ หักภาษีแล้วจะเหลือ 19.7 ล้านเหรียญ ราว 610 ล้านบาท หรือจะรับแบบผ่อน จ่ายก็ได้ แต่กรณีไม่มีผู้มาขึ้นรางวัลทางกองสลากจะมอบเงินให้โรงเรียนต่างๆ ในรัฐแคลิฟอร์เนีย นอกจากนี้ร้านค้าที่ขายสลากถูกรางวัลจะได้รับเงินโบนัส 130,000 เหรียญ ราว 4 ล้านบาท ทั้งนี้นับตั้งแต่ปี 2540 เป็นต้นมามีเพียงแค่ 4 ครั้งในรัฐแคลิฟอร์เนียที่ผู้ถูกรางวัลมูลค่า 20 ล้านเหรียญขึ้นไป ไม่มาขึ้นเงินล่าสุดที่เกิดขึ้นคือเมื่อปี 2558 กรณีนั้นมีผู้ถูกรางวัล 63 ล้านเหรียญ ราว 1,953 ล้านบาท แต่ไม่ได้มารับเงิน ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าว AP ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง โชคดีค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ